เครื่องตัดหญ้าสายอ่อนมารูยาม่าสองหกลานเมจิกนะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่น สายสะพายหนาอ้วน คันเร่งเป็นแบบ multifunction นะครับ สอง step สอง step เร่ง อ่า สายสายลังก็มาด้วยนะครับ สายลังก็มานะครับ สวยๆเลยยี่สิบหกซีซี คันเร่งมัน multifunction สอง step นะครับ มารูยาม่า เอ็ม บี เอส สองหกหนึ่ง อี นะครับ สี่พันแปดรวมส่ง ตัวนี้นะ ใครชอบสายอ่อนนะครับ สภาพดีนะครับ สภาพดีด้วย ไม่มีแตกเลย Made in Japan อ่า มารูสายอ่อนยี่สิบหกซีซี ดึงอีกทีนึงครับ เพื่อเอาเอาเลิกเอาใช้ครับผม นะ เบาะก็ สวย
บอกนี่บอกอะไรนะ
เลคคาโล อ่าใครชอบนะครับ สี่พันแปดร้อย รวมส่งนะครับพ่ออ่อนครับ ของแถมก็จะมีแค่ใบมีดอย่างเดียวนะครับ เป็นใบ สิบสอง นิ้วนะครับ เท่านั้นนะครับ พอที่เหลือมาครบหมดแล้ว คันเร่งสอง step นะ ปรับระดับได้ อ่า โอเค สวัสดีครับ